ผมขอโทษนะ นี่ทำให้บัวแพงต้องรอนาน
ไม่เป็นไรเลยคุณไม่นานเลย เพราะว่าคุณช่วยตำรวจ ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ติดคุกแค่ไม่กี่ปีเดี๋ยวคุณก็ได้ออกมาแล้วนะ
ไว้วันที่ผมออกไปอ่ะ บัวแพงต้องมารับนะ ผมอยากเห็นบัวแพงเป็นคนแรก ผมสัญญา ผมจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ทำงานที่สุจริต ใช้ชีวิตแบบพอเพียง ไม่ต้องร่ำรวยเงินทอง ขอแค่บัวแพงอยู่ข้างผมแบบนี้ตลอดก็พอแล้วนะ